Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปกินคุกกี้กันนะครับ
คุกกี้อะไรครับคุกกี้อะไรครับ
คุกกี้ ของดีอาชีวะ
โอ้โหน่ากินมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะลองเลยครับ แกะเลยครับ นี่เป็นคนแรกของห้อง <laughs> นี่คือคนแรกของห้อง3/2นะครับ ที่ได้กินดูด้านในนะครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นยังไงครับ โอ้โหกลิ่นนี่
หอมไหม
<laughs> ไม่บอกครับ
หอมดิหอมดิหอม
ครับ
หอมดิ
รสชาติกลิ่นเป็นยังไงครับกลิ่นเป็นยังไงครับกลิ่น
ลองซูมใกล้ๆนะครับ
No, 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 no.
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
โอ้
เอาตามความเป็นจริงครับอย่าอวยครับอย่าอวยอร่อยไหมครับรสชาติเป็นยังไงครับ
ก็เหรอก็เป็นประมาณแบบ
ก็เหมือนคุกกี้
ก็เป็นคุกกี้อ่ะ
ก็คุกกี้เหรอเต็ม 10ให้เท่าไหร่ครับ
0.01
ประมาณ7 ถึง 6 10
7 6.5 ถึง 7 6.5 ถึง 7นะครับ
เต็ม 10ไม่ติดลบ 10
แล้วเรื่องคุณภาพของการห่อล่ะครับเต็ม 10ให้เท่าไหร่
ใครพามึงแกะ
ไม่จริงไม่กิน
แพ็กเกจจิ้งให้ 0.01 ว่าเนี่ย
เครื่องแพ็กเกจเนี่ยให้ประมาณ9 ถึง 10ครับ
ทำไมครับขอเหตุผลนะครับที่ทำไมคุณให้9
เพราะว่ามันมีซิปครับมันรูดได้
ซิปล็อกซิปล็อกซิปล็อก
อันนี้มัน
สรุปก็คือซองละ100คุ้มหรือไม่คุ้มครับ
พูดนะครับพูดอะไรนะครับ bye bye